7 8 9 10 11.
ต่อลูก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. 2 and 0.
โอเคนับภาษาไทยด้วยลูก
1
อืม
1 2 3 4 5 6 7 7นะโหอันนี้ยาวมาก
<laughs> นับดีๆลูก
1 1
อืม
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14.
เขียนสวยๆลูก เขียนเลขสี่สวยๆอืม
เอาใหม่ เอาใหม่เนาะ
อืมอืมอ่ะ
ให้ยังรบดีจัง
ยังลบ เขียนสวยๆลูกเขียนไม่สวยเลยอ่ะโอเค
ลบเลขหนึ่งด้วยเนาะ
โอเคโอเคอ่ะแล้วเขียน 14 สวยๆอ่ะเอาไทยนับภาษาไทยลูกภาษาไทย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
อ่ะลูกเขียนเลยนะครับ
15 มี1กับ5
เขียนยังลูก
เสร็จแล้ว